สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับนายธนาวิพุทธ Amazing Thailand Channel นะครับ ช่อง YouTube ดีๆ ของแรงงานไทย ภาคการเกษตรในอิสราเอลนะครับผม วันนี้ก็จะพา พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ มาทำงานนะครับอีกหนึ่งวันนะครับ วันอาทิตย์นะครับผม มาเลยครับมาทำเลยครับ ครับผมวันนี้ก็ได้รับภารกิจ ในการ แต่งต้นสตรอเบอรี่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เหลืออยู่อีก2แถวนะครับ ผมก็จะเสร็จนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ มา ทำนะครับว่า ทำต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีแดดนิดนึงนะครับ ผม นี่ครับ เราก็จะดึงใบที่ตายออกนะครับ ใบที่แห้งๆนะครับ ตอนนี้ก็ นายจ้างเป็นโคโรนาไป2คนแล้วนะครับ เราก็ต้องรักษาตัวเองนะครับ ผมปิดปากปิดจมูกให้ดีนะครับ เพื่อที่จะ เราจะไม่ได้เป็นโคโรนาเหมือนกับเท่าแก่นะครับ ผม เท่าแก่ก็ไปตรวจแล้วว่าเป็นนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอาต้น ใบแก่ๆออกนะครับ ที่ใบ นะครับตรงปลายใบนะครับ จะดำนะครับ ผมตรงนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เอาออกครับ แต่จะเอาออกหมดนะครับ ให้เหลือใบที่ ดีๆไว้นะครับ ไม่งั้นจะโดนด่านะครับผม การทำงานภาคการเกษตรในอิสราเอลนะครับ ของพี่น้องแรงงานไทยนะครับ บางคนก็ได้งานที่ สบายนะครับ บางคนก็ได้งานที่ลำบากนะครับ ก็ต้องอดทนกันครับ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นนะครับ ผมอากาศหนาวนะครับ อากาศเย็นมาก ตอนนี้ก็ลมนะครับ หนาว พยายามรักษาตัวเองให้ สุขภาพแข็งแรงครับ เพราะว่าตอนนี้โคโรนาที่อิสราเอลนี่ ระบาดหนักมากเลยนะครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่ด้วยนะครับ ถ้ามีอาการเจ็บคอนะครับ มีอาการเจ็บคอเป็นไข้เป็นไอนะครับ ก็ให้รีบแจ้งนายจ้างนะครับ อย่าปล่อยไว้นะครับผม ไม่งั้นเราจะรักษาไม่ทันนะครับ ถ้าเชื้อลงปอดนี่เรียบร้อยเลยนะครับ แต่บ้านนี้ดีครับ ยาเขาดีครับ ถ้าเขารู้ว่า เป็นนี่กินยาไม่เกิน3วันครับ ร่างกายนี่จะดีขึ้นมาเลยนะครับผม พาพี่น้องแรงงานไทยพี่น้องบ้านเรานะครับ ญาติๆนะครับ มาดูนะครับว่าการทำงานในแต่ละวันนะครับ เป็นยังไงนะครับ ต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับ ก็ต้อง กล่าวไว้เลยนะครับ ว่างานของผมนี่ก็ เป็นงานที่เบานะครับผมเพราะว่าทำคนเดียวครับ นายจ้างไม่อยู่เราก็ถ่ายคลิปไปครับ ถ้านายจ้างมาเราก็ไม่สามารถที่จะถ่ายได้นะครับ อดทนทำไปครับรอครับรอ ว่าสักวันหนึ่งเรา จะทำตามฝันได้นะครับผมทุกคนย่อมมีฝันครับ อยากให้พี่น้องนะครับ อดทนครับผม เจออุปสรรคอะไรก็อดทนครับอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ เขาเรียกว่าอะไร อย่าท้อแท้ครับผม ทุกคนย่อมมีปัญหากันทุกคนครับผม ไม่มีใครหรอกครับที่จะไม่มีปัญหาเนาะ แบบนี้ก็เน่านะครับคือเก็บไม่ทันนะครับเน่านะครับทิ้งครับ นี่นะครับเราก็หาไปเรื่อยครับ เหตุผลนะครับที่สาเหตุที่ต้อง เอาใบแก่ออกนะครับผม เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าคืออะไรครับสาเหตุมันครับ ทำไมเราต้องเอาใบแก่ออกทำไมเราไม่ปล่อยเลยครับผม ก็คือนะครับการ ที่ เราเอาใบแก่ออกนะครับผมจะทำให้ต้นนี้โล่งนะครับ ทำให้แสงแดดนะครับเข้าไปถึงโคนต้นได้นะครับจะไม่เกิดเชื้อรานะครับผม แต่แบบนี้ครับทำให้เกิดเชื้อราแล้วก็มีหนอนนะครับ หนอนมากัดกิน นี่ครับ กัดกินผลอ่อนนะครับ ของต้นสตรอเบอรี่ได้นะครับทำให้ผลผลิตเสียหายนะครับผม อันนี้ครับก็จะมองไม่เห็นแสงแดดเข้าไปไม่ถึงนะครับ พวกหนอนพวกเพลี้ยนะครับก็จะเข้าไปซ่อนตัวในนี้นะครับ เมื่อตอนกลางคืน มันก็จะออกมากินนะครับออกมากิน ดอกสตรอเบอรี่ออกมากิน ยอดอ่อนของสตรอเบอรี่นะครับ ทำให้ ต้นสตรอเบอรี่นี้ ขาดน้ำเลี้ยงนะครับแล้วก็พอเช้าขึ้นมาก็จะเฉานะครับ เราจำเป็นต้องทำความสะอาดต้นสตรอเบอรี่ หมั่นทำความสะอาดนะครับ เพื่อให้แสงแดดเข้าไปถึงนะครับไม่ให้หนอนมันไข่ได้นะครับ แล้วเขา ที่สวนผมนี้ก็เขาจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ตั้งแต่เริ่มทำเลยนะครับ เขาจะใช้ ตัวกินเพลี้ยนะครับ ก็จะใช้ตัวกินเพลี้ยนะครับ เพื่อ มา ทำลายเพลี้ยนะครับ โดยการใช้ ธรรมชาตินะครับ เข้ามาช่วยนะครับ จะไม่มียาฆ่าแมลงเลยนะครับ เพราะว่าถ้าใครทำใช้ยาฆ่าแมลงนี่ ถ้าเขาตรวจเจอนี่ โดนปรับหนักนะครับผม คลิปนี้ก็ต้อง ขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ เพราะว่า ผมใส่แมส2ชั้นนะครับผม กันนะครับ อยู่คนเดียวแล้วก็กลัวครับเพราะว่าลมพัดมาเราก็ไม่รู้ว่าจะพัดอะไรมานะครับ เราก็ต้องป้องกันตัวเองไว้นะครับ เพื่อ ตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับ เพราะเราหาเงินให้ครอบครัวนะครับผม แล้วก็สร้างอนาคตนะครับ หาเงินเพื่อ ที่จะไปทำฟาร์มนะครับ ผมก็คิดไว้หลายอย่างนะครับทำฟาร์มหลายอย่างครับผม อนาคตนะครับ เรากลับไปที่บ้านเราจะไม่ได้มาอีกนะครับ เราต้องมีงานที่ เราทำแล้วเราชอบนะครับ ผมก็ชอบเลี้ยงสัตว์นะครับ เลี้ยงสัตว์นะครับ มันชอบแบบนั้นนะครับ ก็จะ เก็บเงินนะครับ เก็บเงินไปทำให้ได้นะครับ เพราะตัวเองก็อายุเยอะนะครับ ก็พูดไปแล้วครับผม อันนี้ก็พามาดูครับการ แต่งต้นสตรอเบอรี่นะครับ ให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ได้ดูนะครับ ได้ บางคนก็ปลูกสตรอเบอรี่อยู่นะครับ จะได้รู้ในเทคนิคนะครับ ในการทำยังไงให้สตรอเบอรี่นี้ลูกใหญ่นะครับ เขาก็ทำแบบนี้แหละครับ เขาก็จะทำความสะอาดเสร็จปุ๊บ เขาก็จะใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยนี่ก็จะมากับสายน้ำหยดนะครับผม เขาก็ใช้เป็นระบบน้ำหยดนะครับ ไม่ใช่ระบบสปริงเกอร์นะครับ เพราะ ตามที่ผมดูนี่ ต้นสตรอเบอรี่จะไม่ชอบ น้ำฝนหรือน้ำค้างนะครับ เพราะจะทำให้ลูกเน่านะครับผม ถ้ามีน้ำขังหรือ ลูกสตรอเบอรี่แบบนี้นะครับ นี่ครับ โดนน้ำนะครับ จะทำให้เปื่อยนะครับผม นี่ก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันครับ แต่ว่าตามที่ผมเก็บมาตอนที่ผมทำมานี่คือ เถ้าแก่ไม่ให้โดนน้ำนะครับ ถ้าฝนตกนี่เถ้าแก่ก็จะเอาผ้านะครับ เอาม้วนพลาสติกนะครับ ลงนะครับผม จะเป็นแถวยาวเลยนะครับ เป็นเหล็ก ต่อกันนะครับทำเป็นม้วนพลาสติกนะครับ เดี๋ยวผม คลิปหน้านะครับ ผมจะ ถ่ายทำให้ดูนะครับ ว่าการทำ ม้วนพลาสติกขึ้นแบบนี้นะครับ ในคำนะครับ มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับผม แต่ใช้งบประมาณไม่เยอะครับ ตามที่ถามเถ้าแก่มานะครับ เพราะว่าเวลาฝนตกเราก็เอาลงนะครับ เวลาแดดเราก็เอาขึ้นนะครับ แค่หมุนแค่ที่เดียวนะครับ ก็ขึ้นหมดเลยนะครับ ก็สะดวกครับ สะดวกสบาย คลิปนี้ก็ ถ้ามีประโยชน์กับพี่น้องนะครับ ก็ ขอกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง เล็กๆนะครับ ของนายธนวิพุทธ Amazing Thailand นะครับผม Channel ครับ ช่อง YouTube นะครับสำหรับแรงงานไทยและ คนไทยนะครับ ที่อยู่ทั่วโลกนะครับ ได้ดูได้ชมนะครับ แล้วก็ชาวโลกนะครับ ที่ใครเข้าใจภาษาไทยนะครับ ก็ ชมได้ครับผม ไม่มีอะไรที่ คนเราจะทำไม่ได้เนาะ ขนาดภูเขาลูกใหญ่ๆเราก็ยังเอาลงมาได้ครับ เราจะนับภาษาอะไรกับงานแบบนี้ครับผม ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับผม ผมก็จะทำคลิปเรื่อยๆครับ ให้ดูการทำงานของแต่ละวันนะครับผม อาจจะมีซ้ำกันบ้าง อาจจะ มีเทคนิคนิดๆน้อยๆแต่ละวันนะครับ ก็จะได้บอกได้ แนะนำให้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ได้ดูแล้วก็ได้ทำตามบ้างนะครับ บางอย่างมันก็ เป็นเทคนิคที่ เราคิดไม่ออกนะครับ พอถึงเวลาทำก็จะคิดออกนะครับผม ยังไงก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ บ๊ายบาย